เราจะไปเริ่มกันที่เรื่องของนายกรัฐมนตรีนะครับที่ได้โพสต์ข้อความทาง X ครับแล้วก็ระบุว่าสถานการณ์ฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยยังคงเป็นที่น่ากังวลนะครับก็มีการสั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินมาตรการเร่งด่วนเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาในระยะสั้น นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีครับก็ขอให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีมาตรการเร่งด่วนเพิ่มเติม โดยมุ่งเป้ามาตรการทำงานจากที่บ้านครับ Work from Home เพื่อที่จะลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวโดยกระทรวงคมนาคมสนับสนุนมาตรการยกเว้นค่ารถไฟฟ้าและค่ารถเมล์ภายใต้การกำกับของรัฐเป็นระยะเวลา เจ็ด วัน <coughs> โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมซึ่งคือวันนี้นะครับกระทั่งถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาตรการเข้มงวดด้านการก่อสร้างและยานพาหนะกรุงเทพมหานครกำชับครับให้ไซต์ก่อสร้างปฏิบัติตามกฎการคลุมผ้าป้องกันฝุ่นและก็เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบรถควันดำ มาตรการด้านสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขครับดำเนินมาตรการ ห้า ข้อซึ่งก็ได้แก่การเตรียมความพร้อมศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์การจัดตั้งทีมพิเศษฉุกเฉินสุขภาพระดับจังหวัด เจ็ดสิบหก ทีมและก็เตรียมความพร้อมรับตรุษจีนด้วยแนวคิดตรุษจีนวิถีใหม่ห่างไกลฝุ่น PM สองจุดห้า ทางด้านของมาตรการควบคุมการเผาในที่โล่งทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับดำเนินโครงการสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพเกษตรกรโดยกำหนดคุณสมบัติของเกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการต้องไม่มีประวัติการเผาในพื้นที่ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มกราคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และถ้าพบว่ามีประวัติก็จะถูกตัดสิทธิ์เข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ มาดูมาตรการฝนหลวงครับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเฝ้าระวังสภาพอากาศและก็พร้อมปฏิบัติการฝนเทียมถ้าหากมีความชื้นเพียงพอและมาตรการด้านเทคโนโลยีและการบังคับใช้กฎหมายกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ก็จะจัดตั้งแอปพลิเคชันนะครับสำหรับแจ้งเหตุเผาในพื้นที่ ขณะที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับก็จะดำเนินการทางกฎหมายกับผู้กระทำความผิดทันที และนอกจากนี้ครับกรุงเทพมหานครได้สั่งปิดโรงเรียนในสังกัดไปแล้วครับ สามร้อยห้าสิบสอง แห่งและยังดำเนินมาตรการ Low Emission Zone จำกัดการวิ่งรถบรรทุก หก ล้อขึ้นไปที่ไม่ได้ลงทะเบียนสีเขียวห้ามเข้าพื้นที่วงแหวนรัชดาภิเษกถ้าหากฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือนหรือทั้งจำทั้งปรับ ทั้งนี้ก็คาดการณ์กันนะครับว่าสถานการณ์ฝุ่นเนี่ยจะมีแนวโน้มดีขึ้นครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มกราคมนี้